เออ ไม่โอเคนะ เสียงเข้าปะ
เข้านะ ชัดเลย ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนอีกนะเรา
ก็แล้วเวลาแบบเนี้ยมันเหมาะกับการเล่าเรื่องเก่าๆนะ เรื่องที่มันเงียบแต่หนัก
อืม คืนนี้เราจะพาย้อนยาวเลยใช่ไหม
ยาวแน่ๆ เพราะชื่อที่เราจะคุยกันวันเนี้ยคือคนที่ถ้าไม่มีเขาประวัติศาสตร์ไทยอาจหน้าตาไม่เหมือนเดิม
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์
ใช่ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย
ชื่อดูยิ่งใหญ่มาก แต่ชีวิตจริง ๆ ของเขาเนี่ยไม่ได้เริ่มจากความยิ่งใหญ่เลยนะ
นั่นแหละที่มันน่าสนใจ เพราะก่อนจะเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เขาคือคนธรรมดามาก
ชื่อเดิมคือบางกลางหาว
แค่ชื่อก็เหมือนนักรบสายลุยแล้ว
ใช่ ฟังดูไม่ใช่ชนชั้นสูง ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้ามาจากไหน
แล้วตรงนี้แหละที่หลายคนไม่ค่อยรู้ สุโขทัยไม่ได้เกิดจากการตั้งอาณาจักรแบบสวยงาม
แต่มันเกิดจากการแย่งอำนาจ
ถูกต้อง ตอนนั้นช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 แถวลุ่มน้ำเจ้าพระยาเหนือๆยังอยู่ใต้อิทธิพลขอม
เมืองสุโขทัยเองก็เป็นเมืองหน้าด่านของขอม
มีเจ้าเมืองชื่อยาวมาก ขอมสบาดโขนลำพง
ชื่อนี้ฟังทีไรก็รู้เลยว่าไม่ใช่คนไทย
แล้วบางกลางหาวเนี่ยเป็นใคร
เป็นผู้นำท้องถิ่น เป็นนักรบ เป็นหัวหน้ากลุ่มคนไทย
แล้วเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาคนเดียว
เขามีเพื่อน
เพื่อนคนนี้สำคัญมาก ชื่อพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช
สองคนนี้คือเคมีตรงกันสุด
คนหนึ่งมีพลัง คนหนึ่งมีสายสัมพันธ์
ๆ พ่อขุนผาเมืองนี่แต่งงานกับเจ้าหญิงขอมด้วยนะ
ใช่ เลยได้ดาบศักดิ์สิทธิ์ชื่อพระแสงขลันชัยศรี
ฟังดูเหมือนตำนาน แต่เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองแรงมาก
คือใครถือดาบนี้เหมือนมีสิทธิ์ปกครอง
แล้วสองคนนี้ก็วางแผนกัน
แผนง่ายๆ แต่โคตรเสี่ยง
ยึดสุโขทัยจากขอม
ลองคิดดูนะ เมืองหน้าด่านของอาณาจักรใหญ่ ถูกยึดโดยผู้นำท้องถิ่น
ถ้าพลาดคือโดนล้างบางทั้งเผ่า
แต่เขาก็ทำ
ประมาณปีพ.ศ. 1781
เข้ายึดเมือง ขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงออกไป
ตรงนี้แหละคือจุดกำเนิดสุโขทัยในฐานะรัฐอิสระ
แล้วพ่อขุนผาเมืองก็ทำสิ่งที่น่าสนใจมาก
ยกอำนาจทั้งหมดให้บางกลางหาว
ทั้งที่ตัวเองก็มีสิทธิ์
แล้วบางกลางหาวก็ได้รับพระนามใหม่
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์
ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะ
อินทราคือพระอินทร์เทพแห่งฟ้า
แปลว่าผู้ปกครองโดยชอบธรรม
จากนักรบพื้นบ้านกลายเป็นกษัตริย์
ฟังเหมือนนิยายแต่เกิดขึ้นจริง
และนี่แค่ตอนเริ่มต้นเอง
ใช่ เพราะการได้อำนาจมากับการรักษาอำนาจไว้มันคนละเรื่อง
เดี๋ยวช่วงหน้าค่อยๆ แกะว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปกครองยังไง
แล้วสุโขทัยตอนแรก ๆ ไม่ได้สวยงามแบบในตำราเลยนะ
พักหายใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเล่าต่อ
กาแฟยังอุ่นอยู่ เล่ายาวได้อีกแน่นอน
เอาละต่อจากตรงนั้นนะ สุโขทัยเพิ่งตั้ง ตัวเมืองยังไม่มั่นคงเลย
ใช่ คือไม่ใช่ตั้งปุ๊บแล้วสงบเลย ขอมยังไม่หายไปไหน
แล้วอย่าลืมว่าเมืองรอบๆ ก็ไม่ได้เป็นมิตรทั้งหมดนะ
แต่ละเมืองคือมองกันแบบเองจะอยู่หรือเองจะไป
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เลยต้องทำสองอย่างพร้อมกัน
อย่างแรกคือคุมคนใน
อย่างที่สองคือกันคนนอก
เรื่องคุมคนในนี่น่าสนใจมาก เพราะเขาไม่ได้ปกครองแบบขอม
ไม่ได้ใช้ระบบกดหัว
แต่ใช้ความเป็นพ่อ
คำว่าพ่อขุนเนี่ยมันไม่ได้ตั้งมามั่วนะ
มันสะท้อนแนวคิดเลยว่ากษัตริย์คือพ่อ คนในเมืองคือลูก
คือฟังดูอบอุ่น แต่จริง ๆ ต้องเก่งมากนะ
เพราะถ้าพ่อไม่เก่ง ลูกไม่เชื่อ
แล้วพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็พิสูจน์ด้วยการรบ
มีศึกกับเมืองชอด
เมืองเนี่ยคือด่านสำคัญมาก อยู่ทางตะวันตก
ใครคุมเมืองชอดได้เท่ากับคุมเส้นทางการค้า
ตอนนั้นคนที่ออกไปรบไม่ใช่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เองนะ
แต่เป็นลูกชาย
พ่อขุนบางกลางหาวมีลูกหลายคน แต่คนนี้โดดเด่นมาก
พ่อขุนรามคำแหง ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่เลย
ประมาณ 19 ปี
เด็กอายุเท่านี้ สมัยนี้บางคนยังเลือกคณะไม่ถูก
แต่ตอนนั้นขี่ช้างออกศึก
แล้วไปไม่ได้เล่น
มีบันทึกว่าชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด
ๆ ชนช้างคือการดวลระดับผู้นำ
ใครแพ้คือเสียทั้งศักดิ์ศรีทั้งเมือง
แล้วผลคือ
พ่อขุนรามคำแหงชนะ
ตรงนี้แหละที่ชื่อรามคำแหงถือกำเนิด
คำว่าคำแหงคือกล้าหาญองอาจ
พ่อชนะศึกด้วยลูก
ภาพนี้ส่งสารแรงมากไปทั่วแคว้น
ว่าราชวงศ์นี้ไม่ได้เก่งแค่คำพูด
แล้วคนก็เริ่มยอมรับสุโขทัยมากขึ้น
แต่ในมุมพ่อ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็เริ่มแก่แล้วนะ
ใช่ ช่วงปลายรัชกาลสุขภาพเริ่มไม่ดี
แต่สิ่งที่เขาทำไว้มันคือการวางรากฐาน
เขาไม่ได้สร้างอาณาจักรใหญ่โต
แต่สร้างโครง
โครงของการปกครอง
โครงของวัฒนธรรม
แล้วส่งต่อให้รุ่นลูก
ซึ่งถ้าไม่มีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
ก็ไม่มีพ่อขุนรามคำแหงในแบบที่เรารู้จัก
จริง เพราะความเก่งมันไม่ได้เกิดในสุญญากาศ
มันถูกปลูก
แล้วคืนนี้เรายังมีอะไรให้ขุดอีกเยอะ
โดยเฉพาะด้านที่ตำราไม่ค่อยเล่า
ด้านความเป็นคนของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
เดี๋ยวค่อยๆไหลไปตรงนั้นต่อ
ดึกแล้วเรื่องแบบนี้มันยิ่งฟังยิ่งเข้าหัวนะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องสงครามไปแล้ว เดี๋ยวขยับมามุมที่คนไม่ค่อยนึกถึงบ้าง
มุมชีวิตคนธรรมดาของกษัตริย์ใช่ไหม
ใช่เลย เพราะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยไม่ได้เกิดมาในวัง
ไม่ได้โตมากับพิธีรีตอง
เขาโตมากับความไม่แน่นอน
ยุคที่ถ้าเมืองแพ้ศึก วันนี้เป็นผู้นำ พรุ่งนี้อาจเป็นเชลย
เพราะงั้นนิสัยเขาจะมีความระแวงแบบจำเป็น
แต่ไม่ใช่ระแวงคนในนะ ระแวงศัตรู
ใช่ แล้วเขาเลือกจะผูกใจคนมากกว่าผูกด้วยโซ่
อย่างระบบการปกครองช่วงต้นๆ สุโขทัยไม่มีระบบภาษีซับซ้อน
ไม่มีเอกสารยุบยับ
ใช้ความสัมพันธ์ตรง
เจ้าเมืองรู้จักลูกบ้านจริงๆ
ฟังดูโรแมนติก แต่จริงๆต้องเหนื่อยมาก
เพราะถ้าผู้นำไม่เก่งเมืองจะเละ
แล้วพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นผู้นำที่ลงพื้นที่
มีหลักฐานว่าเขาเดินทางตรวจเมืองรอบๆเอง
ไม่ใช่นั่งฟังรายงานอย่างเดียว
ตรงนี้มันสะท้อนว่าเขาไม่ไว้ใจระบบ
แต่ไว้ใจตากับหูของตัวเอง
แล้วอีกเรื่องที่น่าสนใจคือศาสนา
สุโขทัยยุคแรกยังไม่ได้เป็นพุทธแบบชัดๆ เหมือนสมัยหลัง
ยังผสมความเชื่อผี พราหมณ์ พุทธ
แต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เลือกสนับสนุนพระสงฆ์
ไม่ใช่พระศรัทธาอย่างเดียว
แต่เพราะพระคือศูนย์กลางชุมชน
ใครคุมศาสนาได้ คุมใจคนได้
ฟังดูการเมืองมาก
มันก็การเมืองจริง ๆ แหละ แต่เป็นการเมืองแบบไม่ใช้ดาบ แล้วสิ่งที่เขาทำมันส่งผลยาวถึงรุ่นลูก
โดยเฉพาะพ่อขุนรามคำแหงที่โตมากับภาพพ่อแบบนี้
ผู้นำที่ไม่สูงเกินเอื้อมมือ
ไม่ใช่เทพ แต่เป็นคนที่คนเข้าถึงได้
ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้สุโขทัยมีภาพจำว่าเป็นเมืองเสรี
ทั้งที่จริงยังมีชนชั้น ยังมีอำนาจ
แต่ความรู้สึกของคนมันต่าง
แล้วทั้งหมดนี้มาจากรากที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์วางไว้
ไม่ได้เขียนเป็นกฎหมาย
แต่เขียนลงในวิธีคิดของคน
เดี๋ยวช่วงหน้าเราน่าจะคุยเรื่องปลายชีวิตเขาหน่อย
เพราะช่วงนั้นแหละที่เห็นชัดว่าเขาเลือกอะไร
และยอมเสียอะไร
ดึกแล้วเรื่องแบบนี้มันยิ่งฟังยิ่งเข้าหัวนะ
พอพูดถึงปลายชีวิตพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยบรรยากาศมันจะเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ มันไม่ใช่ช่วงฮึกเหิมแล้ว เป็นช่วงที่ผู้นำต้องคิดเรื่องถัดไป
แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากคือเขาเริ่มถอย
ถอยแบบตั้งใจ ไม่ใช่ถอยเพราะแพ้
อำนาจการทหารเริ่มส่งให้ลูก
โดยเฉพาะพ่อขุนรามคำแหง
เหมือนรู้ตัวว่ารุ่นนี้ต้องเป็นคนเปิดเกมใหม่
แล้วเขาเลือกที่จะไม่ยื้อ
ซึ่งตรงนี้โคตรยากนะสำหรับคนที่สร้างทุกอย่างมาด้วยมือ
ใช่ คนจำนวนมากพอมีอำนาจแล้วจะกลัวเสีย
แต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เหมือนเข้าใจว่า
ถ้ายึดไว้เมืองอาจไม่รอด
เพราะโลกมันเปลี่ยน
ศัตรูรอบด้านก็เปลี่ยน
จากขอมกลายเป็นเมืองไทยด้วยกันเอง
สุโขทัยต้องขยายไม่ใช่แค่ตั้งรับ
ซึ่งไม่ใช่สไตล์เขาแล้ว
สไตล์เขาคือประคอง
เลยต้องให้คนที่กล้าเสี่ยงกว่าขึ้นมา
แล้วช่วงปลายรัชกาลนี่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จะเริ่มเงียบ
ไม่มีบันทึกศึกใหญ่
ไม่มีการขยายดินแดน
เหมือนเขาเลือกความสงบ
และเลือกมองดูจากข้างหลัง
จนกระทั่งสิ้นพระชน
ประมาณช่วงปลายศตวรรษที่ 18
ไม่มีพิธีอลังการในบันทึก
แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือเมืองที่ยืนได้ด้วยตัวเอง
อันนี้แหละที่เราว่ามันเท่
ผู้นำที่ไม่ได้ทิ้งตำนานจากชัยชนะสุดท้าย
แต่ทิ้งระบบที่คนอื่นไปต่อได้
แล้วสุโขทัยก็ไม่หยุดตรงนั้น
มันพุ่งแรงมากในรุ่นลูก
ซึ่งถ้าไม่มีการถอยของพ่อ
การพุ่งนั้นอาจไม่เกิด
พอคิดแบบนี้มันทำให้มองพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ต่างออกไปเลย
จากผู้ก่อตั้ง
เป็นผู้เปิดทาง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราน่าจะลองคุยกันตรงๆว่า
ถ้าไม่มีเขา สุโขทัยจะเป็นยังไง
แบบไม่ต้องโรแมนติก
เอาแบบคนคุยกันจริง ๆ ตอนดึกนี่แหละ
เอาลองคิดกันเล่นๆแบบไม่ต้องยกยอเลยนะถ้าไม่มีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
สุโขทัยอาจไม่เกิดเป็นอาณาจักรด้วยซ้ำ
หรือถ้าเกิดก็อาจเป็นแค่เมืองเล็กๆที่ถูกกลืนไป
เพราะตอนนั้นขอมยังแรง เมืองรอบข้างก็พร้อมกินกันเอง
แล้วบางกลางหาวไม่ได้มีแต้มต่ออะไรเลย
ไม่ได้มีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์
ไม่ได้มีเมืองใหญ่หนุนหลัง
สิ่งเดียวที่เขามีคือจังหวะกับคน
แล้วเขาใช้สองอย่างนี้แม่นมาก
อย่างจังหวะการยึดสุโขทัยนี่ ถ้าเร็วไปก็พัง
พอช้าไปขอมตั้งหลักได้ก็พังเหมือนกัน
แสดงว่าเขาอ่านเกมออก
ไม่ใช่นักรบที่บ้าดีเดือดอย่างเดียว
แล้วเรื่องคนนี่ชัดมาก
พ่อขุนผาเมือง
ถ้าไม่มีคนนี้สุโขทัยไม่เกิดแน่ๆ
แต่ถ้ามีพ่อขุนผาเมืองแล้วไม่มีบางกลางหาว
สุโขทัยก็อาจไม่เป็นแบบที่เราเห็น
คนหนึ่งเก่งการเมืองระหว่างรัฐ
อีกคนเก่งคุมคนคุมพื้นที่
และพอได้อำนาจมาบ้านกลางหาวไม่รีบขยาย
ซึ่งขัดกับนิสัยผู้นำหลายคนมาก
คนส่วนใหญ่พอชนะจะอยากชนะต่อ
แต่เขาเลือกทำเมืองให้แน่นก่อน
อันนี้เหมือนคนทำธุรกิจเลยนะ
ขยายเร็วไป เงินสดไม่พอ ตาย
ใช่ สุโขทัยยุคเขาเลยไม่หวือหวา
แต่ไม่ล้ม แล้วพอถึงรุ่นลูกเมืองพร้อม
ทั้งกำลังคนทั้งความชอบธรรม
พ่อขุนรามคำแหงเลยกล้าลุย
ถามว่าถ้าพ่อยังอยู่แล้วไม่ยอมถอยล่ะ
มีโอกาสชนกันเองสูงมาก
ซึ่งประวัติศาสตร์ไทยมีตัวอย่างแบบนี้เยอะ
พ่อกับลูกแย่งอำนาจ
เมืองพังทั้งคู่
แต่กรณีสุโขทัยไม่เกิดแบบนั้น
เพราะพ่อเลือกวางมือ
ฟังดูง่าย แต่ต้องใช้ใจโคตรนิ่ง
แล้วสิ่งนี้แหละที่เราแทบไม่ค่อยพูดถึง
เรามักจำเขาแค่ว่าเป็นผู้ก่อตั้ง
แต่จริงๆ เขาคือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรหยุด เดี๋ยวช่วงหน้าเราน่าจะคุยกันว่า
ภาพพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ในตำรากับตัวจริง
มันต่างกันตรงไหน อันนี้แหละดึกๆ คุยกันเพลินแน่นอน เรื่องภาพในตำรากับตัวจริงนี่โคตรต่างเลยนะ
ในตำราเราจะเห็นเขานิ่ง ๆ ยืนหล่อ ๆ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
แต่ถ้ามองจากเหตุการณ์จริง ๆ
เขาคือคนที่ต้องตัดสินใจภายใต้ความกลัวตลอดเวลา
กลัวว่าถ้าแพ้เมืองจะหาย
กลัวว่าถ้าพลาดคนจะตาย
แล้วตำราไม่ค่อยเล่าว่าสุโขทัยช่วงแรกจนมาก
ใช่ ไม่ได้มีทรัพยากรล้น
ไม่ได้มีทองคำกองเป็นภูเขา
มีแค่ที่ดิน คน แล้วก็ศัตรูรอบด้าน
เพราะงั้นการตัดสินใจทุกอย่างมันคือความเสี่ยง
แล้วพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เลือกเสี่ยงแบบคุมได้
ไม่ใช่เสี่ยงเอามัน
อย่างการไม่ประกาศตัวเป็นศัตรูกับขอมแบบตรงๆ
เขาเลือกเงียบ
ทำเหมือนเป็นเมืองเล็กๆ ธรรมดา
แต่ค่อยๆ สร้างความแข็งแรงภายใน
ตรงนี้ตำราไม่ค่อยเล่า เพราะมันไม่เร้าใจ
แต่ในชีวิตจริงนี่แหละที่ทำให้เมืองรอด
แล้วอีกอย่างที่ไม่ค่อยพูดคือ
เขาไม่ได้เป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบ
มีหลักฐานว่ามีเมืองบางแห่งไม่ยอมขึ้น
บางเมืองแยกตัวไป
แต่เขาไม่ใช้กำลังไล่ล่าทุกที่
เลือกปล่อยบางส่วน
เพื่อรักษาแกนกลาง
ฟังดูเหมือนยอมแพ้
แต่จริง ๆ คือการเลือกสนามรบ
แล้วถ้ามองแบบคนสมัยนี้
เขาคือผู้นำสายบริหารความเสี่ยง
ไม่ใช่สายสร้างภาพ
ซึ่งพอเวลาผ่านไปภาพมันเลยไม่หวือหวา
แต่ผลลัพธ์มันชัด
สุโขทัยไม่หาย
และกลายเป็นต้นแบบให้รัฐไทยยุคต่อมา
ทั้งเรื่องภาษา การปกครอง ความสัมพันธ์รัฐกับคน
ทั้งหมดนี้เริ่มจากคนที่ชื่อบางกลางหาว
คนที่ตำราให้พื้นที่ไม่เยอะ
แต่ประวัติศาสตร์ให้ผลลัพธ์ยาวมาก
เดี๋ยวอีก2ช่วงสุดท้าย
เราน่าจะคุยกันแบบสบายๆแล้วว่า
ทำไมเรื่องนี้ถึงยังสำคัญกับเราทุกวันนี้
ดึกขนาดนี้เรื่องแบบนี้มันยิ่งตกตะกอนนะ พอพูดมาถึงตรงนี้มันเริ่มไม่ใช่แค่เรื่องประวัติศาสตร์แล้วนะ
ใช่ มันเริ่มเป็นเรื่องคน เรื่องการเลือกในช่วงเวลาหนึ่ง
เพราะสิ่งที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทำมันไม่ได้ติดอยู่แค่ศตวรรษที่ 18
แต่มันสะท้อนวิธีคิดของผู้นำไทยมาหลายยุค
อย่างแนวคิดผู้นำต้องใกล้คน
อันนี้เห็นชัดมากในสุโขทัย
แล้วมันไม่ใช่ความใจดีอย่างเดียว
แต่มันคือยุทธศาสตร์
เพราะถ้าคนไม่รู้สึกเป็นเจ้าของเมือง
เมืองจะพังง่ายมาก
ซึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เข้าใจจุดนี้เร็วมาก
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีทฤษฎีอะไรเลย
ไม่มีตำราบริหาร
มีแค่ประสบการณ์กับสัญชาตญาณ
แล้วอีกอย่างที่เราว่ามันร่วมสมัยมาก
คือการรู้ขอบเขตตัวเอง
เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนขยายอาณาจักร
ไม่ใช่นักปฏิวัติวัฒนธรรม
เขาเป็นคนวางฐาน
แล้วพอถึงเวลาเขาก็ไม่ฝืน
ถ้ามองในโลกทุกวันนี้
ผู้นำจำนวนมากพลาดตรงนี้
ไม่ยอมปล่อย
ไม่ยอมส่งต่อ
แล้วระบบที่สร้างมาก็พังไปพร้อมตัวเอง
แต่สุโขทัยไม่เป็นแบบนั้น
เพราะรากมันแข็ง
แล้วรากนั้นชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
ฟังดูยิ่งใหญ่เนอะ
แต่ชีวิตจริงของเขาน่าจะเหนื่อยมาก
นอนก็ไม่ค่อยหลับ
คิดตลอดว่าเมืองจะรอดไหม
ลูกจะไปรอดหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายเขาก็เลือกเชื่อในคนรุ่นถัดไป
ซึ่งเป็นการเดิมพันที่โคตรกล้า
และมันชนะ
อีกนิดเดียวเราจะปิดเรื่องนี้แล้ว
แบบไม่ต้องยกย่อง
แต่ให้มันค้างอยู่ในหัว
เหมือนบทสนทนาตอนดึกที่ไม่อยากให้จบเร็วๆ
ก่อนจะจบ เราว่ามันมีคำถามหนึ่งที่วนอยู่ในหัวตลอดเลยนะ
คำถามอะไร
ถ้าวันนั้นบางกลางหาวไม่ลุกขึ้นสู้
ถ้าวันนั้นเขาเลือกความปลอดภัย
เลือกเป็นเมืองขึ้นเงียบๆ
วันนี้คำว่าสุโขทัยอาจเป็นแค่ชื่อเมืองเล็กๆในแผนที่ก็ได้
หรืออาจไม่เหลือชื่อด้วยซ้ำ
แล้วมันไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด
แต่เพราะเขากล้าพอในจังหวะที่ใช่
แล้วก็หยุดเป็นในจังหวะที่ควร
ซึ่งสองอย่างนี้ไม่ค่อยอยู่ในคนเดียวกัน
แต่เขามี
เพราะขุนศรีอินทราทิตย์เลยไม่ใช่ฮีโร่แบบในหนัง
ไม่ได้ชนะศึกสุดท้ายยิ่งใหญ่
ไม่ได้ทิ้งคำคมเท่ๆไว้
แต่ทิ้งเมืองที่คนอยู่ได้
ทิ้งระบบที่คนไปต่อได้
แล้วปล่อยให้ชื่อของตัวเองค่อยๆเงียบ
ซึ่งบางทีผู้นำที่น่ากลัวที่สุด
อาจเป็นผู้นำที่ไม่ต้องการให้ใครจำชื่อก็ได้
ดึกขนาดนี้เรื่องแบบนี้มันจะค้างอยู่ในหัวนานมาก
ใช่ ไม่ได้ค้างแบบหนัก
แต่ค้างแบบเงียบ
เหมือนเสียงไมค์หลังจากเราปิดอัด
ๆ แล้วถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้
แปลว่าเราได้นั่งคุยกันยาวจริงๆ
ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้
ฝากกดติดตามช่องผู้เฝ้าตำนานไว้ด้วยนะ
กดไลค์ไว้เป็นกำลังใจ
แล้วคอมเมนต์คุยกันได้ว่าอยากฟังตำนานไหนตอนดึกๆแบบนี้อีก
คืนนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ไมค์ยังอุ่น เรื่องเล่ายังไม่หมด
แล้วเจอกันตอนหน้าในช่องผู้เฝ้าตำนาน